เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaskKitten นะครับกับผมคนเดิม <laughs> จะใส่ energy ไหมวะเนี่ยกับผมคนเดิมนะครับอยู่จากช่อง MaskKitten นะครับ เย้ วันนี้เราก็จะมาเหมือนในการแกะกล่องมาโมนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ เออ มันจะเป็นการเอาของเล่นมารีวิวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <laughs> จะตั้งชื่อรายการอะไรดี เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมไปดรีมทอยมาเออเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นถุงของดรีมทอยนะครับ ผมไปดรีมทอยมานะครับเพื่อที่จะไปซื้อ อาของเล่นอันนั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันลดราคานะครับ ตอนนี้นั่นก็คือ Rider นะครับ <laughs> เย่แต่จริง ๆ มันมี Rider ใหม่ๆ มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเป็นแบบเออแบบสายเด็ก เด็กน้อยเมื่อยุคก่อนเออไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ก็เลยรู้จักแต่ตัวพวกนี้นะครับ ก็เลยไปซื้อมานะครับ ราคามันลดอยู่นะครับ ตอนเนี้ยเหลือกล่องละ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่คือ Rider นะ โอเค ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่กล่องแรกก่อนเลยนะครับ กล่องนี้รู้สึกจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลนะครับ อ่า ไม่รู้ชื่อร่างเหมือนกันแฟงโจ๊กเกอร์มั้ง เออ เป็นงานอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้นะ อ่า สามารถบอกได้ครับว่ามันคืองานหรือว่ากล่องอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าแม่งเป็น <laughs> ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ เออ มีแค่คำว่า Rider นะที่เป็นภาษาแบบภาษาอังกฤษอ่ะ ที่เหลือไม่มีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ตอนเนี้ยประเด็นสำคัญเลยนะครับ แม่งแกะตรงไหนวะเนี่ย <laughs> แกะไม่เป็นจริงๆนะครับ โอเค เจอแล้วที่แกะข้างๆกล่องนะครับ อันนี้คือแบบ real time เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกรรไกร ตัดไอ้นี้ออกก่อน เทปนะครับ เทปมัน เออ นี่ตัดออกก่อน กล่องแรกจะเป็นยังไง อุ้ย มีแพ็คมาอีกนะครับ อืม ผมก็นึกว่าจะเป็นกล่องแบบไอ้นี่โง่ๆเลยนะครับ อ๋อ เป็นมาสค์ Rider มาอย่างนี้นะครับ อืม มีกลิ่นของ <laughs> มีกลิ่นแบบของเล่นใหม่ด้วย โอ้โห สุดยอด โคตรเท่เฮ้ย สวยอยู่นะครับ อืม แล้วก็จุดขยับค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีกว่ากันดั้มอีกเผลอๆเนี่ย เออ แต่ detail รายละเอียดก็ อ่า ตาม ตามที่เห็นนะครับ เอาไปตัดเส้นเอาไปทำสีเพิ่มได้นะครับ มือหมุนได้เหมือนกันนะครับ อืม ตรง arm หมุนได้ด้วยนะครับ โคตรว้าว อันเนี้ย เจ๋งจังวะ เออ แต่ตัวนี้น่าจะนานแล้วครับ ตัวนี้มันดำๆแล้วอะ ตัวพลาสติกไอ้นี่มันอะ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีแบบ อ่า ก็ถือว่าสวยนะ อืม แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ทำสีมาให้นะครับ เออ เพราะว่าพี่ที่ดรีมทอยเขาบอกผมแล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่ที่ดรีมทอยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปนั่งเลือกเลยนะครับ ไปนั่งแกะ อืม ข้างหลังไม่ได้ทำสีนะครับ ถ้าใครอยากทำเนี่ยสามารถทำเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าตัวมันก็จะเป็น detail ประมาณนี้เลยนะครับ นี่จุดขยับอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมกางแขนกางขาออกให้ดูนะครับเนี่ย ค่อนข้างเท่เลยนะครับ เออเท่เท่เท่แต่มันไม่มี Rider แบบเก่าๆนะผมไม่รู้จักอ่ะเออก็เลยไม่ได้ซื้อมาเยอะนะครับ ซื้อมาแค่สองตัวนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ติดต่อดรีมทอยได้เลยนะครับ เมกาพลาซ่านะครับ ชั้นหกตรงสะพานเอ้ยบันไดเลื่อนเออสะพานเลื่อนอะไรวะเนี่ยแล้วก็จะมีนี่มือมาให้อีกนะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยังไม่แกะนะครับ เออคือยังไม่อยากเล่นไง แต่ตัวเนี้ย แตะกับตรงนี้นะครับ อืมผมเห็นละ ค่อนข้างเท่เลยนะครับสำหรับมาสค์ Rider ดับเบิลนะ เอออยากได้พวกเดนโออะไรอย่างนี้มากกว่า จริงๆอ่ะผมชอบเดนโอนะครับ อ่า ตัวแรกเดี๋ยว <laughs> นอนนี่ก่อนละกัน ของเล่นตัวแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับ Kamen Rider อ่า ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยสเกลนะครับ เออ อันนี้ผมจำชื่อได้อยู่ ลืมมันต้องแกะตรงนี้นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ ขอแง้มก่อน <laughs> แง้มมันก่อน ฮึบ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เออสำหรับผมนี่ก็โอเคนะครับ ถ้าซื้อให้ลูกให้หลานเล่นน่ะ <laughs> สวยดีนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาสค์ Rider สเกลอู้ค่อนข้างเท่เลยนะครับ อ่ะกลิ่นของเล่นใหม่โคตรชอบเลย <laughs> แล้วก็มีมือกับปืนแถมมาให้นะครับอู้ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นกันไหม นี่มือกับปืนแถมมาให้นะครับ อืม แต่ยังไม่แกะแล้วกัน เพราะผมยังไม่คิดจะเล่นนะครับ เออ นี่นะครับมาสค์ Rider สเกลว้าว สวย อาสีตรงตัว Rider อ่ะมันค่อนข้างเงาเลยนะครับ ค่อนข้างเท่นี่มี detail หมวกขาดด้วยนะครับ เฟี้ยวเลย เออ ถ้าฉากไหนหลุดเฟรมนี่ขอโทษด้วยนะ พอดีผมไม่ได้มองไอ้กล้องที่ถ่ายอยู่นะครับ โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ ใครสนใจนี่ก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ข้างหลังไม่ได้ทำสีให้นะครับ มันจะมีแค่แบบเป็นสี Rider อะไรอย่างนี้ อยู่ที่ว่าใครรับได้ไหมนะครับ เออ แต่ว่าพวกจุดขยับนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย เวลาเอาไป action นี่ถีบกับกันดั้มอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่ผมฟังมานะพี่ที่ดรีมทอยเขาบอกว่า action base ของตัวพวกนี้นะครับ มันจะเป็น action base แบบตัวคีบคีบตัวเอาอ่ะอืมมันจะไม่ใช่ action base แบบเดียวกับกันดั้มนะครับ ถ้าใครซื้อตัวพวกนี้มานี่ก็ต้องซื้อ action base แยกนะครับ ถ้าจะเอาตั้งโชว์นะ อืม แต่สำหรับผมนี่ก็คง <laughs> ไปวางคู่กับน้องเนซึโกะเล่นๆเฉยๆนะครับ เออ แล้วถ้าใครอยากเอามา pose แบบสู้กับกันดั้มนี่ก็น่าจะได้นะครับนี่ เพราะว่าจุดขยับพอๆกันเลยนะครับ ตัวเท่าๆกันเลยนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดมุมไอ้นี่ให้ดูแล้วกัน โอเค นี่ก็จะเป็นมุมที่ผมบอกนะครับ ตัวที่พอๆกับกันดั้มเลย เออ ถ้ากล้องสั่นๆนี้ขอโทษด้วยนะครับ พอดี ถือเองเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวของอ่าพวก Rider นะครับ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ๆเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ แต่แต่จุ้ย ถ้าคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไปละ บ๊ายบาย